One News ตรงไปตรงมา
ผู้สูงอายุกว่า แปดสิบ คน แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส ร่วมร้องเพลงขับกล่อมและเต้นลีลาศ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และเสียงพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน ภายในชมรมคนรักเสียงเพลงนครลำปาง จังหวัดลำปาง กิจกรรมนี้เกิดจากการรวมตัวของคนวัยเกษียณที่รักในเสียงเพลง เดิมทีขับร้องตามร้านอาหารและร้านคาราโอเกะ ซึ่งเป็นสถานที่ไม่เหมาะสมสำหรับคนมีอายุ จึงรวมตัวก่อตั้งชมรมคนรักเสียงเพลง ร่วมกันซื้อเครื่องดนตรี โดยใช้สถานที่ภายในสนามยิงปืนเป็นที่ทำกิจกรรม กระทั่งสำเร็จเห็นเป็นรูปธรรมเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แรกก่อตั้งมีสมาชิกเพียง สิบ คน เป็นการรวมตัวของคนที่ชื่นชอบเพลงสุนทราภรณ์ ต่อมาเปิดกว้างให้ทุกเพลง ทั้งเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง รวมถึงเพลงสากล จนตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสี่ คนแล้ว
เพราะว่าอย่างน้อยอยู่ที่บ้านมีแต่ความ ซึมเศร้า มีแต่ความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวลูกหลานก็ออกบ้านไปทำงานไปเรียนหนังสือแต่ นับตั้งแต่มีชมรมนี้ทุกท่านก็มี รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้นได้มาปลดปล่อยอารมณ์ได้มาเจอปะพบปะสังสรรค์กันคุยกันในวัยเดียวกันคุยอะไรกันก็คุยกันรู้เรื่องค่ะอันนี้คือจุดประสงค์ที่เราตั้งชมรมนี้ขึ้นมา
ทุกๆวัน สมาชิกชมรมคนรักเสียงเพลงนครลำปาง จะมาร่วมทำกิจกรรม ขับกล่อมบทเพลงตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงสามทุ่ม นอกจากจะได้ความสุข เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงแล้ว ยังได้ออกกำลังกายด้วยการเต้นลีลาศ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดความซึมเศร้า ความอ้างว้าง และยังสร้างเสียงหัวเราะแก่ผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
One News ตรงไปตรงมา